ตอนนี้น้องไข่เจียวเด็กดีเข้าโรงพยาบาลนะคะพี่ๆ
พี่
พี่หลายคนที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะรู้นะคะว่าน้องไข่เจียวเนี่ยเป็นแมวจรมาก่อน ตอนนั้นที่ไข่เจียวเป็นแมวจรเนี่ยตัวผอมมาก และนี่ก็คือบ้านหลังแรกของไข่เจียวค่ะน้องเคยอยู่สังกะสีแบบนี้มาก่อนนะคะเวลาพลอยกลับบ้านกับพี่เต้นที่แถวหัวลำโพงเนี่ยก็จะแวะเอาข้าวไปให้ไข่เจียวกับเด็กๆแก๊งส้มสาขาสองตลอดเนื่องจากเขาเป็นแมวจรมานานแล้วอายุก็น่าจะเยอะมากแล้วร่างกายเขาเลยไม่แข็งแรงค่ะเขามีโรคติดตัวมาจากที่แก๊งส้มสาขาสองบางตัวได้กลับดาวแมวไปและบางตัวก็ได้บ้านให้ตอนนั้นเนี่ยเหลือแค่ไข่เจียวตัวสุดท้ายที่ไม่มีบ้านไม่มีเจ้าของค่ะก็อดสงสารเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นแบบแมวที่ขี้อ้อนมากเลยทุกคนนั้นก็เลยตัดสินใจรับเลี้ยงไข่เจียวทันทีก็ได้รู้ว่าน้องไข่เจียวเป็นหัดแมวนั้นเกือบไม่ได้เลี้ยงไข่เจียวแล้วค่ะไข่เจียวสู้มากไข่เจียวหายจากไข้หัดแมวเร็วมากค่ะทุกคนสงสัยจะอยากกลับมาอยู่บ้านกับแม่จริงๆจากที่แม่ได้รับเลี้ยงไข่เจียวมาไข่เจียวก็เป็นเด็กดีเหมือนที่เขาเคยสัญญากับแม่มาตลอดเลยค่ะเป็นเด็กดีมากเป็นเด็กดีกับทุกคนล่าสุดวันที่เราได้ให้คุณหมอมาฝังไมโครชิปเด็กๆที่บ้านก็ตรวจเจอว่าไข่เจียวเนี่ยมีหินปูนในปากเยอะมากแล้วทำให้ฟันของเขาเน่าจำเป็นต้องวางยาสลบเพื่อขูดหินปูนและถอนฟันออกถ้าพี่ๆติดตามมาจะรู้ว่าไข่เจียวเนี่ยเป็นไส้เลื่อนด้วยนะคะที่เห็นเป็นตุ่มนูนๆนั่นคือไส้ของเขามันหลุดออกมานะคุณหมอก็เลยแนะนำว่าไหนๆวางยาสลบแล้วก็ให้ผ่าตัดไส้เลื่อนเพราะว่าเราไม่รู้อายุไข่เจียวเลยค่ะแต่น้องน่าจะอายุเยอะมากถ้าในอนาคตน้องอายุเยอะกว่านี้เราอาจจะไม่สามารถวางยาสลบได้เลยตัดสินใจให้คุณหมอผ่าตัดไส้เลื่อนของไข่เจียวหลังจากที่ไปส่งไข่เจียวที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วแม่ก็รีบกลับบ้านไปเอาเสบียงพรามี่ไปส่งให้คุณหมอเพราะว่ากลัวเขาตื่นมาแล้วเขาจะหิวไข่เจียวมันกินเก่งมากทุกคนเนี่ยคือสภาพหลังจากที่ไข่เจียวผ่าตัดเสร็จแล้วจากที่ฟื้นตัวเนี่ยน้องยังมีอาการมึนยาสลบอยู่นะคะก็เลยโปโปเป๋ๆของเขา
และ เวลา แต่ ร่าง หลัง ทำ พลอย ตอน แล้ว ตอน แต่ หลัง เขา แต่ คุณหมอ จน และค่ะ คะ ทุกคน เลย แล้ว ก็ ด้วยเลยค่ะ เลย แล้ววัน แล้ว เห็นแล้วสงสารมากเลยทุกคนไข่เจียวลูกแม่คงจะเจ็บมาก
หลังจากที่ผ่าตัดมาได้สองวันน้องไข่เจียวก็เริ่มกินอาหารเปียกพามี่ได้แล้วกินเยอะๆนะไข่เจียวจะได้หายไวๆเพราะว่าทุกคนที่บ้านคิดถึงมากไข่เจียวรีบกลับบ้านมากระโดดเล่นของเล่นอีกพุงอุ่นๆของไข่เจียวคิดถึงตอนที่ไข่เจียวนอนกอดแม่เป็นกำลังใจให้ไข่เจียวหายไวๆด้วยนะไข่เจียวจะได้รีบกลับบ้าน
ค่ะ อยากให้ คิดถึง พี่